หนึ่งสองสามสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ I Love แม่สายนะครับ
แม่สาย ผม
ถ้าเกิดว่าพูดถึงแม่สายแล้วเนี่ย เอ่อ
เออก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจ
อืม
สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่เพราะคือเป็นเขต
อ่าที่มีพื้นที่การติดต่อกับประเทศพม่านะครับผมแล้วก็ยังมี
ยังไงอะ ถูกต้อง
อ่าถิ่นเศรษฐกิจนะครับ
อืม
คืออำเภอแม่สายของเราเนี่ยโอ้โหอุดมไป่ด้วย
ใช
แหล่งการค้านะครับ
ไม่ใช่มีแค่แหล่งการค้านะ
อ่า
แต่เป็นเอ่อมีเชิงวัฒนธรรมด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมใช่เอ่อยกตัวอย่างเช่นวัดดอยเวา
อ๋อสถานที่ท่องเที่ยวอืม ครับ
อืม
โอ้วันนั้นเพิ่งไปมานะสวยมากๆเลยนะครับ
เรื่องไปมาสนุกมากเลย เป็นสามารถชมบรรยากาศทิวทัศน์ของแม่สายได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
เอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจที่จะนำท่านผู้ชมไปพบพบกับแต่ละสิ่งนั้น
อ่ากับสถานที่แห่งหนึ่งนะครับผม
ใช่ ใช่ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ กลับมาพบกับเรานะครับช่วงที่สองนะครับ ก็อย่างที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าจะพาไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
และสถานที่ที่น่าสนใจครั่บผมอ่านั่นก็คือ
ใช <laughs> คือ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันนั่นเองนะครับ
ครับ
อ่า
บรรยากาศที่นี่สวยมากเลยครับ ดูรอบๆนะครับ
รู้สึกชิลมากๆเลยนะ
ชิลมากๆเป็นบรรยากาศที่แบบ
แน่นอนอ่ะ
นะ <laughs> อะไรครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปฟังสิ่งที่น่าสนใจ ฟังความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ
ครับผม
ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับที่
ศูนย์วิจัยและพัฒนานะครับ พืช น้ำมันและชาน้ำมันอ่า
ครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาหาความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของชาน้ำมันนะครับจะมีความเป็นมาอย่างไรนั้น
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ๆคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าพี่เก๋นะครับ
อ่า
ไปพบกับพี่เขาเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ ครับคือน้องเขาเป็นตัวแทนนะครับจะจะมาสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของชาน้ำมันนะครับก่อนอื่นเลยคำถามข้อแรกเนี่ยเราจะจะรู้ว่าชาน้ำมันเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยชาน้ำมันนะคะมีความเป็นมาก็คือว่าเขาโด่งดังในประเทศจีนมานับพันกว่าปีแล้วนะคะด้วยคุณสมบัติต่างๆที่เทียบเท่ากับเหมือนน้ำมันมะกอกหรือ olive oil นะคะด้วยการทำโครงการของมูลนิธิพัฒนาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับชาน้ำมันซึ่งเป็นในเรื่องของกากชา ในการวิจัยเรื่องกากชาไปกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว เรื่องในนอกจากนี้ก็ทำให้เป็นการในเรื่องของการกราบทูลถวายบังคมต่อองค์สมเด็จพระเทพรัตน์เลยได้นำการศึกษาเรื่องชาน้ำมันเนี่ยเข้ามาสู่ในประเทศไทยต่อมา
อืม
นะคะ
แล้วชาน้ำมันนี่คือเข้ามาตรงพศไหนอะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยต้นกล้าชาน้ำมันหรือว่าคำว่าชาชาน้ำมันหรือ Camellia oleifera เนี่ยเริ่มเข้ามาสู่บทบาทในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะใช่โดยการให้ความ ช่วยเหลือจากเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยก็คือมณฑลไทยกับจีนนั่นเองนะคะโดยการนำต้นสายพันธุ์ Camellia oleifera เนี่ยมาทดลองปลูกแล้วก็ค้นหาสายพันธุ์ที่สามารถปลูกในประเทศไทยได้ตอนนี้เราก็มีแหล่งปลูกเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วด้วย
อืม
นะคะ
ครับผมแล้วนอกจาก ที่จะไปผลิตเป็นชาน้ำมันเนี่ยครับสามารถอ่าเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมครับ
จริงๆขอเกริ่นก่อนแล้วกันเนาะว่าชาน้ำมันเนี่ยคนส่วนใหญ่ทั่วไปจะเข้าใจคำว่า
ครับผม
ชาคือชาชงดื่มแต่สายพันธุ์ชนิดนี้เนี่ยไม่ใช่ชาสำหรับชงดื่มก็คือใบหรือดอกไม่สามารถนำมาชงดื่มได้เลยนะคะเขาจะนำเมล็ดเนี่ยค่ะที่อยู่ด้านในของผลชามาผลิตเป็นน้ำมันสำหรับการบริโภควิธีการบริโภคของเราก็คือวันละหนึ่งช้อนโต๊ะหลังอาหารเช้า เขาจะช่วยในเรื่องของการเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการสลายไขมันทำให้เกิดการป้องกันในเรื่องของการเกิดโรคหลอดเลือดตีบตันหัวใจเบาหวานความดันรวมถึงโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยเนื่องจากว่ามีกรดโอเมก้าสาม หก แล้วก็เก้านะคะนอกจากน้ำมันสำหรับการบริโภคแล้วเนี่ยน้ำมันเมล็ดชายังสามารถเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้อีกด้วยก็คือสามารถเป็นส่วนผสมในการ ทำเป็นเครื่องสำอางสูตรต่างๆซึ่งตอนนี้ทางศูนย์วิจัยก็จะมีมากมายหลายรายการเดี๋ยวให้น้องๆไปชมเองว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามีตัวอย่างทดลองให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
และในการผลิตแบบตัวเซลล์ของเครื่องเครื่องสำอางเนี่ยครับเป็นมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำการหีบที่นี่นะคะก็ถึงเวลาฤดูอ่าถึงเวลาเขาก็จะส่งมาให้ทางที่ศูนย์เราเพื่อจัดจำหน่าย
ผม
แต่ก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกส่วนหนึ่งที่เป็นในเรื่องของ cosmetic ที่เราผลิตเองก็คือจะเป็นไขสบู่จากการปรับสภาพน้ำมันเมล็ดชาแล้วเราได้ไขสบู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มาทำในเรื่องของการทำสบู่สำหรับหน้าล้างหน้าสบู่สำหรับผิวกาย ซึ่งตรงนี้เราได้ทำทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
อืมหลังจากที่อ่ามีความรู้ไปแล้วนะครับก็หลังจากที่มีความเป็นมาอะไรกันไปแล้วผลิตภัณฑ์อันนั้นคือจากอันนี้ได้แล้ว แหมอยากจะรู้จริงๆว่ามีการปลูกที่ไหนล่ะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าพื้นที่ปลูกในประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถปลูกได้แทบทุกพื้นที่นะคะ
อืม
แต่ถ้าหากมาปลูกในประเทศไทยเนี่ยสายพันธุ์ Camellia oleifera ไม่สามารถที่จะทนความ เขาเรียกว่าไม่ไม่สามารถจะทนในภูมิอากาศของไทยได้เท่าที่ควรนะเราเลยต้องมีการผสมพันธุ์พื้นเมืองเข้าไปซึ่งตอนนี้ก็สามารถมีแหล่งเพาะปลูกเป็นพื้นที่หลักๆของเราก็จะที่หมู่บ้านแถวเทิดไทยนะคะในอำเภอแม่ฟ้าหลวงก็จะมีโครงการหนึ่งโครงการเราเรียกว่าโครงการทดลองปลูกต้นชาน้ำมันนะคะซึ่งมูลนิธิที่ได้ทำการดูแลอยู่จะเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงหรือโครงการพัฒนาดอยตุงจะเป็นผู้ดูแลต้นกล้าต้นอ่อนรวมถึงแปลงปลูกทั้งหมดจนถึงขั้นตอนของการเก็บผลผลิตแล้วก็นำมาส่งให้ทางศูนย์วิจัย
อืม
นะคะพื้นที่ทั้งหมดในตอนนี้มีประมาณ สี่พัน กว่าไร่ต้นกล้าเนี่ยคาดว่ามีมากถึงประมาณหนึ่งล้านกว่าต้น
โอ้เป็นจำนวนที่เยอะมากๆ
ค่ะ
<laughs> เยอะ
เลยนะครับ
ค่ะ แต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะนำมาปลูกเพื่อในเรื่องของการผลิตน้ำมันอย่างเดียวสิ่งที่พระองค์องค์สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงเล็งเห็นในเรื่องของคุณประโยชน์ของต้นชาก็เนื่องจากต้นชาเนี่ยเขามีสรรพคุณคล้ายๆกับแฝกสามารถปกคลุมหน้าดินได้ที่สำคัญรากฝอยเยอะมากปรับสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้เช่นเดียวกันและอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถไปนำร่องให้กับหมู่ ชาวไทยภูเขาก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำอาชีพทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็ทำในเรื่องของการบุกรุกแผ่นดินหรือว่าพื้นที่ป่าที่เราหวงแหนไว้ก็จะมีการนำต้นชาน้ำมันนี้ค่ะไปปลูกเขาเรียกว่าปลูกเสริมแล้วก็ปลูกซ่อมแซมพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้เหลืออยู่ก็เหมือนเป็นการพลิกแผ่นดินให้มีกับความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อ๋อวันนี้นะครับโอ้ความรู้เยอะเหลือเกิน
แน่นเลยแน่นเลยแน่นหัวเลย
แน่นเลย นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชาน้ำมันนะครับประโยชน์ของชาน้ำมันนะครับขอบคุณคร
ค่ะ
ครับผม
ับ
ค่ะนี่ค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะเดี๋ยวก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะขอเชิญน้องๆแวะเยี่ยมชมที่ศูนย์วิจัยนอกจากโครงการของเราเนี่ยจะมีในเรื่องการให้ความรู้เรื่องชาน้ำมันแล้วเรายังมีโรงงานผลิตน้ำมันเมล็ดชาซึ่งทุกคนเด็กๆนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าชมในทุกจุดนะคะที่สำคัญแล้วเนี่ยสามารถมาคลายผ่อนคลายหรือว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยมีร้านอาหารร้านค้าคอยอำนวยความสะดวกตลอดเวลาศูนย์วิจัยเราเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะน้องๆหากมีคณะกรุ๊ปทัวร์ก็สามารถมาทำการติดต่อที่นี่ได้เรามีการรับคณะทัวร์ให้นะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ฟรีนะ
ดี
ฟรี เดี๋ยวต่อต่อจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปชมผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราตามไปชมผลิตภัณฑ์กันเลยครับ
ค่ะ
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor in the round. She said, I am the one who will dance on the floor in the round. She told me her name was Billie Jean as she caused to scene. Then every head turned with us the dreams being the one who would dance on the floor in the round. People always tell me, be careful what you do. Don't go round breaking young girls' hearts. Oh, and mother always told me, be careful who you love and be careful what you do. 'Cause the love becomes the truth, yeah. Billie Jean,
ครับและตอนนี้นะครับเรา ก็อยู่กันที่ร้านค้านะครับซึ่งในร้านค้านี้นะ
it's not my lover.
ครับก็มีผลิตภัณฑ์จาก
She's just a girl,
เอ่อชาน้ำมันนะครับจะเป็น
and that I am the one.
อย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ
The kid is not my son. She says I am the one, but a kid is not my son. For forty days and forty nights the law was on her side. But who can stand when she's in demand, her schemes and plans? 'Cause we danced on the floor in the round. So take my strong advice. Just remember to always think twice.
She told my baby we danced till three. Then she looked at me, then showed a
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเมล็ดชานะครับเป็นโซนอาหารของที่นี่นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ คนอื่นของเราก็กำลังไปนั่งกินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างกันนะครับ
People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And she came and stood right by me. Then the smell of sweet perfume. This happened much soon. They called me to her room, yeah. Billie Jean, it's not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But a kid is not my son. Don't think twice. But a kid is not my son. Ooh, ooh, yeah. Billie Jean, Billie Jean.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปชม โซนของนิทรรศการของที่นี่กันนะครับ ไปกันเลยครับ
Billie Jean, Billie Jean is not my lover.
ครอบครัวเป็นที่รวมของเพื่อนฝูงทั้งการเรื่องการออกกำลังกาย
เอ๊ะจากเมื่อกี้ที่เข้าไปข้างในมา
อืม
อยากรู้เลยของจริงเป็นไง
ก็นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปตามหาไล่มันดูดีไหม
ไปไปไหม
ไป
เฮ้ยไปด้วยดิ
ไป
ไปด้วย
อ่ะเราเอาไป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 
ไปไปไปเออฝากฝากฝาก
ฝากฝากเฮ้ยตากล้องฝากไหม อะไรอ่ะ ไปกันเลยอ่ะ
ต้นนี้ใช่หรอ
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย อยู่ไหน
ต้นนี้ ใช่ไหม ไม่น่าใช่
ไหน
ตามหากันต่อไป
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นปะเห็นว่าต้นชา
ต้นนี้เปล่าวะต้นใหญ่ๆเนี่ย
เฮ้ยต้นนี้เปล่าวะ
นี่ไว้มาตามหาชาน้ำมันไม่ใช่หรอทำไมทำอะไรตรงนี้พวกกันนั่งเฉยๆมันเจอไหม เจอแล้ว เจอที่ไหน นี่ฉันมาต่อหน้าเธอแล้วนะ อืมไปตามหาเธออีกช่าง นี่มันไม่ใช่ไร่ชา
ทำไมมันมีต้นเดียวอ่ะ
อ๋อ พอแล้วมั้ง <laughs> พอเถอะเหนื่อยแล้วไม่ตามหาแล้วกลับ
งั้นเราไปถามพี่เก๋กันดีกว่า
อืมไป ครับอยากจะรู้จังเลยครับว่าลักษณะการปลูกต้นชาน้ำมันนี่เป็นยังไงล่ะครับ
อ่าถ้าน้องๆอยากรู้เดี๋ยวเรามีต้นชาให้ชมนะคะ แต่ว่าชาสายพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นชาที่มีลักษณะสายพันธุ์คล้ายคลึงกับ Camellia oleifera ซึ่งเราได้ทำการปลูกนะคะ ให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นชาน้ำมันมีลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ลักษณะต้นชาน้ำมันก็จะเป็นอย่างที่น้องๆเห็นนะคะ เป็นต้นไม้พุ่มมีลักษณะสูงมากนะคะ ประมาณสูงสุดประมาณ สองถึงสิบ เมตรนะคะ ที่สำคัญแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกในพื้นที่ที่สูงที่ระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตรถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเท่านั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางศูนย์วิจัยเลยต้องหาสายพันธุ์ที่มีความคล้ายคลึงมากที่สุด ก็ได้สายพันธุ์นี้แหละค่ะ ซึ่งเป็น Camellia japonica ลักษณะสิ่งที่เขาแตกต่างของสองสายพันธุ์นี้ก็เพราะว่าตัวของดอกสายพันธุ์ Camellia japonica เนี่ยจะเป็นดอกสีชมพูนะคะด้านชมพูด้านนู้นเนาะก็จะเป็นดอกสีชมพู ซึ่งจากปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Camellia oleifera เนี่ยเขาจะเป็นดอกสีขาว
อืม
อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยที่เรามาทำการจัดแสดงเนื่องจากว่าแปลงปลูกจริงๆเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะอนุญาตให้เข้าชมได้เนื่องจากยังอยู่ในขั้นตอนของการทำวิจัยค้นคว้าเรื่องสายพันธุ์ของเมล็ดแล้วก็ต้นกล้านั่นเองนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตรงนี้แหละก็จะเป็นข่าวดีของประชาชนที่จะได้ต้นกล้าแล้วก็สายพันธุ์มาเพาะในประเทศไทยแน่นอนนะคะ
ครับ
ขอให้รอแล้วก็อดใจกันอีกนิดนึงเนาะ
<laughs>
ซึ่งตอนนี้ต้นกล้าชาน้ำมันก็ยังเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ถือว่าเริ่มเข้าสู่สภาวะในเรื่องของข่าวดีมากยิ่งขึ้นเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราทำการเพาะปลูกก็ต้นก็มีลักษณะที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืม
ไม่เกิดโรคไม่เกิดโรคสักเท่าไหร่นะ
ครับ
What good is being here without?
ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการ I Love แม่สายแล้วนะครับวันนี้เรามาที่นี่เราได้อะไรบ้าเอ่ย
อ่าครับผม ได้รับความรู้นะเพียบเลยเอออยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อืม
ดูข้างหลังเอาย้อนย้อนไป
นิดนึงอ่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของความเป็นมา
ที่มา อ่า
อ่า
ว่าเป็นยังไงมายังไง
อืม แล้วก็ได้ไปดูต้นชาด้วย
อืม โอ้เออของแท้เลยอืม
อืม <laughs> ซึ่งหายากต้นชาต้นนี้
อ่า ใช่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายเลยอืมสุดยอด
ครับ อืม ครับ แล้วก็แล้วก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ สถานว่าไงนะครับ
อ่าศูนย์วิจัย
เออ
และพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันนะครับอ่าที่แม่สายเราอืม
ครับถ้ามีโอก อืม ถ้ามีโอกาสก็ แวะเข้ามาชมนะครับ แวะเข้ามาเยี่ยม
มาพักผ่อนชิวๆอ่ามี
อืม สวยครับที่นี่
เพียบเลยที่เนี่ยอืม
ครับ งั้นเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบเจอพบเจอกันอีกชาติหน้านะครับ
ชาหน้า
<laughs> งั้นวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม เข้ามาโดน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรก็อยากจะโดนนะ
เขาไม่ได้ถ่ายเราเราไม่เข้ามาโดนเลย
อ้าวเลย
เดี๋ยวกูเอาใส่แน่
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปชม โซนของนิทรรศการของที่นี่กันนะครับ
กำลังว่ากับผมว่าสถิติสถิติ
วันไหน
ไม่เป็นค่ะ
มาทำไม
อ่ะเอารับไง
สภานะ
เออปีแล้วเออคราวก่อนก็มาพี่ก็
ใช่ใช่สภานักเรียนนักศึกษา